ม เอกชนลุยปั้นแฟรนไชส์นักขายรับกำลังซื้อคึก พิมชยาหวนคืนสังเวียนขายตรง เปิดเครือข่ายใหม่ท็อปยี่สิบสี่ลั่นหกเดือนขอหกสิบล้าน ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ และในเบรกนี้ค่ะ
อืม
เราก็ยังอยู่กันที่หน้าหนังสือพิมพ์ของหนังสือพิมพ์สยามดาราค่ะ ที่เขาก็ใช้พาดหัวข่าวเลยค่ะว่า
ค่ะ
อาถรรพ์รักเจ็ดปีจอยเลิกแฟนหนุ่มค่ะ
ค่ะ
มีการวางแผนชีวิตด้วยกันถึงขั้นแต่งงานจู่ๆวิวาห์ของนางร้ายสาวจอยชลธิชานวมสุคนกับแฟนหนุ่มนอกวงการก็มีอันต้องพับโครงการไปเพราะรักไปไม่รอดค่ะแม้ว่าจะคบหาดูใจกันมานานถึงเจ็ดปีโอ้โห
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่งานนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวได้เจอตัวนักแสดงสาวขณะมาร่วมงานบวงสรวงละครเรื่องรักจัดเต็มของค่ายละครบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันผู้สื่อข่าวของเราจึงไม่พลาดที่จะซักถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยงานนี้ค่ะสาวจอยเปิดเปิดใจถึงเรื่องนี้อย่างไม่มีทีท่าว่าเศร้าแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าเสียใจเลย เพราะว่าอยากจะจบความสัมพันธ์ด้วยดีมากกว่าที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันยันเลยค่ะว่าไม่มีมือที่สามแน่นอนอืม
ค่ะ จ้า นะแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ คือเขาก็บอกว่าคือว่าจะไม่เสียใจเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเสียใจไปเนี่ยมันก็คงจะไม่ดี เพราะว่าเราผูกพันกันมานาน เราโตมาด้วยกัน แล้วก็ก้าวผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะค่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้จักกันมานาน แล้วก็เราก็ทำงานเพิ่มมากขึ้นด้วย
อือหือ
คือปัญหาที่เกิดมาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ซึมลึกมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเนี่ยนะคะยิ่งปล่อยไปก็จะทำให้มีปัญหามากขึ้น
จ้ะ
ก็เลยต้องรีบคุยกัน แล้วพอคุยกันทิศทางมันไม่ได้ไปในทางเดียวกันค่ะ
อือหือ
ดังนั้นรู้สึกว่าเราเนี่ยต้องจบตรงที่ที่เรายังมีความรู้สึกดีๆเนี่ยให้กันดีกว่าค่ะ ส่วนกระแสข่าวลือเรื่องมือที่สามนั้นคือจอยบอกว่าคิดว่าถ้าเราจบความสัมพันธ์กันไม่ดี
ค่ะ
เราก็จะไม่สามารถมองหน้ากันได้เลย
อือหือ
จอยรู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยค่ะเป็นคนดีและดูแลเรามาตลอดในตอนที่รู้จักกัน เราก็เลยอยากเคารพและให้เกียรติพี่เขาอยู่ค่ะ
อ่ะฮะ ค่ะ
จากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้ต่อข้อซักถามว่าการเลิกลาครั้งนี้เนี่ยจอยเชื่อหรือไม่ว่าเป็นอาถรรพ์ของเลขเจ็ดที่เป็นสาเหตุทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องเลิกกันใช่แล้วค่ะ
อือหือ ต้องเลิกลากันอือหือ
ซึ่งสาวจอยก็บอกเลยนะคะว่าไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้านับแล้วเหตุการณ์นี้เป็นครั้งที่สองในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้
ที่ต้องเลิกลากับคนที่คบหาดูใจกันไปอ่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อถูกถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวแต่งงานออกมาเลยทำให้หลายคนมองว่าวิวาห์ล่มหรือเปล่าในประเด็นนี้ค่ะ
ค่ะ อือหือ
สาวจอยก็บอกว่า เอ่อตนเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคิดแบบนั้นเนื่องจากระยะเวลาที่คบหากับฝ่ายชายเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควรจนถูกมองว่าทั้งคู่เนี่ยต้องลงเอยกันอย่างแน่นอนค่ะและผู้สื่อข่าวของเราก็ยังถามต่ออีกค่ะว่าครอบครัวของจอยคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างดาราสาวก็เปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครในครอบครัวเนี่ยทราบเลยเพราะว่ากลัวทุกๆคนเนี่ยจะเป็นห่วงตนนั่นเองค่ะก็คือยังไม่ได้บอกที่บ้านหรือว่าบอกใครเลยนั่นเองค่ะแล้วก็ยังถามต่อค่ะว่าตอนนี้เนี่ยได้เปิดใจให้กับใครใหม่หรือยังเพื่อที่จะเข้ามาศึกษาดูใจเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยขอเพ่งความสนใจไปที่งานเป็นหลักก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เรารู้กันดีค่ะสำหรับนางร้ายคนสวยของเราจากละครเรื่องแรงเงานะคะ
ค่ะ
คุณนกนะ งานนี้ค่ะก็ปิดฉากความรักนะคะเจ็ดปีนะคะกับแฟนหนุ่มนอกวงการที่อยู่เบื้องหลังนะคะของคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งละกันเนอะเราไม่ขอบอกนะคะว่าคลื่นไหนละกันเนอะก็คบหาดูใจกันมานะคะเจ็ดปีค่ะ
ค่ะ
แต่แล้วก็ต้องจบลงพอด้วยเรื่องของคนสองคน
อาถรรพ์เลขเจ็ด
แต่ว่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์เลขเจ็ดหรือเปล่าอันนี้นะคะไม่ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่ไม่มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้
ค่ะ อืม
แต่ที่พิสูจน์ได้คือว่าเมื่อทัศนคตินะคะที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ มันก็ทำให้คนทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินต่อไปข้างได้ข้างหน้าได้
ใช่แล้วค่ะ
แต่จอยก็ยอมรับค่ะว่าจบครั้งนี้จบแบบสวยไม่ได้จบแบบว่าเฮ้ยมองหน้ากันไม่ติด
อืม ก็คือจบกันไปแบบว่ายังมีความรู้สึกดีๆต่อกันค่ะ
ใช่ใช่นะคะก็เอาใจช่วยน้องจอยแล้วกันเนาะขอให้เจอกับรักครั้งใหม่แล้วก็เข้มแข็งนะจ๊ะอ่ะมาต่ออีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะจากหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่กันบ้างค่ะงานนี้นะคะถ้าเรานะคะมีโอกาสได้ย้อนกลับไปมีโอกาสได้เจอกับสาวแอปทักษอรก็จะมักจะถามกับสาวแอปเกี่ยวกับเรื่องของน้องมิ้นท์ชาลิดาตลอดเวลาว่ามีข่าวว่าสาวมิ้นท์ของเราเนี่ยจะเป็นว่าที่สะใภ้เล็กของนะคะโบนันซ่านะคะ
อืม ค่ะ
ก็งานนี้ค่ะดาราเดลี่เขาก็เลยลงแบบนี้เลยจ้าแอปแซลมิ้นท์ชาลิดาว่าที่สะใภ้คนเล็ก
อืม
ไม่รู้ชัดเจนหรือเปล่านะคะก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนกลับไปนะคะสำหรับน้องมิ้นท์ชาลิดาของเรากับหนุ่มภูผาเตชะนรงค์นะคะ
ค่ะ
น้องชายของหนุ่มสงกรานต์เตชะนรงค์เรียกว่าทายาทนะคะหนุ่มอีกหนึ่งคนของโบนันซ่าเขาใหญ่นะจ๊ะเรียกได้ว่านะคะก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่เปิดตัวแบบชัดเจนนะคะก็ยังแบบอับอับเอิงเอิงแต่สุดท้ายแล้วรูปเนี่ยมันปรากฏให้
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง มันปรากฏมาเต็มเลยตอนนี้ในเน็ตค่ะ
ใช่ค่ะนะคะทั้งคู่ก็เลยออกมายืนยันแล้วก็ยอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่นั่นเองจ้ะงานนี้ค่ะว่าที่สะใภ้ใหญ่นะคะของตระกูลเตชะนรงค์อย่างสาวแอปทักษอรของเรานะคะก็นะคะก็ออกอาการปลื้มนะจ๊ะใช้คำว่าปลื้มดีกว่ากับน้องมิ้นท์ชลิดาเพราะว่าเนี่ยแอปเองเนี่ยเคยบอกว่านะคะน้องมิ้นเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะนะคะเข้าเขาเรียกว่าเข้าหาผู้ใหญ่ก็มือไม้อ่อนน้อมแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่นิสัยดีอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขนะคะก็ส่วนเรื่องของสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่เนี่ยต้องว่ากันอีกทีวันนี้ค่ะก็เลยมีดาราเดลี่เขาลงมานะจ๊ะที่บอกไปว่าออกอาการเขินๆอยู่ไม่น้อยที่ตอนนี้ใครๆก็จับจ้องถึงความสัมพันธ์ระหว่างสาวมิ้นท์ณชาลิดาวิจิตรวงทองกับหนุ่มภูผาเตชะนรงค์ที่กำลังเป็นเพื่อนชายหญิงที่สนิทสนมกันในยามนี้
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
พร้อมกับเปิดใจหลังที่แอปทักษอรเตชะนรงค์ทักและยินดีหากจะมีสะใภ้เล็กแห่งโบนันซ่าเกิดขึ้น
สะใภ้ใหญ่ก็ได้ไปแล้วนะ
เออเรียกว่าสะใภ้ใหญ่ปูทางนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะเขาบอกว่าเรียกว่าภาพเนี่ยเป็นสัญญาใจในงานรับปริญญาของหนุ่มภูผากับสาวมินนะคะก็ได้หอบช่อดอกไม้เนี่ยช่อโตไปแสดงความยินดีกับเพื่อนชายคนสนิทนะคะโดยก่อนหน้านี้นะสาวแอฟก็ยังออกเปิดออกปากชมนะคะว่าสาวมินเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักนิสัยดีรับได้ถ้าจะมาเป็นสะใภ้เล็กแห่งตระกูลเตชะนรงค์นะจ๊ะซึ่งรายละเอียดความคืบหน้าเนี่ยสาวมินก็เผยถึงความสัมพันธ์คืบหน้าและข่าวที่เพิ่งจะไปแสดงความยินดีในวันรับปริญญาของหนุ่มภูผานะคะว่าวันนั้นเนี่ยไปแสดงความยินดีในวันรับปริญญาภูผาจริงๆค่ะแต่ไม่ไปแต่ว่าไปเป็นคนสุดท้ายเนื่องจากติดงานเลยไม่ได้ทันถ่ายรูปหมู่ใช่เหรอ
อืม อืม เห็นเต็มเลยนะ รู้สึก <laughs>
อ่ะแล้วก็เอาช่อดอกไม้ไปให้เพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรไปให้ดีนะคะแล้วก็ในฐานะที่เรียนจบแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วมิ้นยังเผยถึงสถานะกับภูผาว่าตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันค่ะ
ค่ะ
ไม่มีการคุยอะไรกันมากขึ้นยังคงสถานะเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับภูผาตอนนี้นะคะให้ความเป็นพี่น้องกันที่สนิทที่สุดค่ะ
อื
เมื่อถูกถามถึงว่าอนาคตจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่น้องมิ้นกล่าวเลยค่ะว่าอยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้ยังเรียนอยู่เลยไม่อยากเรียกว่าแฟนรอเวลาพิสูจน์ดีกว่าค่ะก็จะตอบข้อถามนะคะเกี่ยวกับว่ากังวลเรื่องการเปิดตัวหรือไม่น้องมิ้นบอกว่าไม่กลัวค่ะกระแสข่าวเรื่องเปิดตัวคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยตนเองทำงานหลายอย่างแล้วมันก็เหนื่อยเลยอยากให้เวลากับการทำงานมาก่อนแล้วก็เรื่องเรียนด้วยนะจ๊ะก็จะเผยว่าภูผาเคยมาเจอและคุยกับคุณแม่แล้วนะจ๊ะภูผาเคยมาเจอแล้วแล้วคุณแม่น้องมิ้นเองก็เออเขาเรียกว่ามาทำความรู้จักในฐานะผู้ใหญ่ที่เด็กมาแสดงความเคารพ
ม อืม ค่ะ อืม เข้าทางตอกออกทางประตู ทางประตูอ่าค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับนะคำชมของสาวแอฟนะที่ต้องขอเอ่อออกมาบอกว่าน้องมิ้นเนี่ยเป็นคนน่ารักนิสัยดีถ้าหากจะมาเป็นสะใภ้คนเล็กเนี่ยก็ยินดีนะคะน้องมิ้นก็บอกว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่แอฟด้วยนะคะที่บอกว่ามิ้นน่ารักนิสัยดีและรับได้ถ้าจะมาเป็นสะใภ้เล็กในบ้านแต่ตอนนี้ขอใช้คำว่าเพื่อนดีกว่าค่ะความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะยังอีกไกลเพราะว่าอายุยังน้อยเพิ่งยี่สิบเองนะจ๊ะพี่แอฟก็เป็นไอดอลคนหนึ่งที่มิ้นชื่นชอบเหมือนกันค่ะอย่างที่น้องมิ้นบอกว่านะเรื่องของอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ว่าณวันนี้ยอมรับว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะกำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะแต่จะได้เป็นสะใภ้เล็กหรือไม่นั้นน้องมิ้นลองถามเคล็ดลับจากพี่แอฟดูได้นะจ๊ะเพราะว่าพี่แอฟเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะที่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นนักแสดงที่เป็นไอดอลของใครต่อใครหลายคนเพราะว่านอกจากความสวยแล้วความเก่งแล้วนิสัยดีแล้วก็น่ารักอีกต่างหากด้วยที่ทำให้มัดใจนะคะคาสโนวาอย่างสงกรานต์เตชะนรงค์ได้นะจ๊ะเรียกว่าอยู่หมัดเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สงกรานต์ ค่ะ <laughs>
อ่ะมาต่ออีกหนึ่งค่ะดีกว่าค่ะปิดท้ายน้องเบลค่ะ
ค่ะ เราก็ยังอยู่กันที่หนังสือพิมพ์ดาราเดลี่เช่นเคยค่ะ
ค่ะ
กับข่าวของสาวน้ำตาล รับเจ้าชู้เปิดใจคุยผู้ชายหลายค
อืม โอ้โหพอพาดหัวแบบนี้แล้ว
นโอ้โห
มองเลยว่าน้ำตาลนี่จะเป็นคาสโนวีคนต่อไปของวงการบันเทิงหรือเปล่าอะเนื้อในว่าไงต่อคะ
ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่าน้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนศิลป์เปิดใจในวันบวงสรวงละครดาวเคียงเดือนค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันค่ะที่มีหนุ่มๆเนี่ยมารุมจีบเกือบครึ่งโหลเลยในตอนนี้ซึ่งสาวเจ้าตัวก็บอกเลยค่ะจริงๆน้ำตาลเนี่ยไม่ได้สนิทอะไรกับพี่สนยุคส่งไพศาลมากนะคะเพราะว่าเพิ่งเจอกันวันงานสังสรรค์ของช่องสามที่หัวหินนี่เองค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็แค่ถ่ายรูปด้วยกันเท่านั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยค่ะกลัวไผ่จะคิดมากมายเขาก็บอกเลยนะคะว่าไม่เลยค่ะเพราะว่าถ้าถามพี่ไผ่ก็คุยกันเป็นแบบพี่น้องปกติค่ะซึ่งน้ำตาลเนี่ยก็คุยกับทุกคนได้หมดนะคะไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งเพราะถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นพี่เอ่อเป็นพี่น้องและพี่ๆที่น้ำตาลนับถือในวงการเท่านั้นเองค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสาวทรงเสน่ห์แล้วค่ะตอบอย่างมั่นใจเลยค่ะอยู่วงการนี้ต้องทำใจกับข่าวที่เกิดขึ้นให้ได้เพราะในอดีตน้ำตาลเองก็ไม่เคยมีข่าวเสียหายอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราทราบตัวเองไงคะว่าเป็นยังไงอย่างที่ถามเนี่ยจะมีภาพหลุดกุ๊กกิ๊กกับพี่ไผ่พาทิตย์ไหมรับรองว่าไม่มีแน่นอนค่ะแล้วถ้าจะกลายเป็นคู่จิ้นกับเคนภูมิภูมิล่ะเขาบอกว่าอันนี้ไม่ซีเรียสเลยค่ะถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าแฟนๆเนี่ยจะได้ติดตามงานละครของพวกเรากันเยอะๆเชียร์กันตลอดก็น่าจะดีนะคะเพราะว่าในเรื่องเท่าที่อ่านเนี่ยมีบทกุ๊กกิ๊กอยู่นะ
ค่ะ อืม เออ อืม อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่าก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวคนสวยนะที่เรียกว่าแจ้งเกิดนะคะสำหรับบทนางเอกเจ้าน้ำตานะคะสำหรับมัจจุราชสีน้ำผึ้งผู้จัดคนเก่งอย่างพี่เคนธีรเดชแล้วก็พี่หน่อยบุษกรที่นะคะหลายคนเนี่ยนะคะบอกว่าน้ำตาเนี่ยจะไปรอดไหมแต่สุดท้ายคุณผู้ชมค่ะมัจจุราชสีน้ำผึ้งดิฉันเองเป็นหนึ่งคนนะที่ติดตามละครเรื่องนี้แทบจะทุกตอนน้อยมากที่จะไม่ดูนับตอนได้เลยเอาไม่เกินสองตอนที่ไม่ได้ดูนะแต่ที่เหลือนี่ดูหมดแล้วก็ต้องบอกว่าน้องคนนี้นะถึงแม้ว่าจะเป็นละครเรื่องแรกค่ะน้องเบลคะแต่ฝีไม้ลายมือหลายคนอาจจะบอกว่าน้องดูแข็งไปอันืนี้ยอมรับค่ะว่ามันเป็นเรื่องแรกก็ต้องให้โอกาสน้องแล้วก็ต้องมีการฝึกปรือพัฒนาการต่อไปแต่ยอมรับค่ะว่าคนนี้อนาคตไกลจริงๆเชื่อสายตาพี่หน่อยจริงๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ ม ก็เรื่องแรกนะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ปั้นออกมาได้ดันมากแล้วตอนนี้ก็มีละครต่อคิวเลยเห็นไหม
แล้วก็ ใช่เลยดาวเคียงเดือนค่ะ
อืม นะเราติดตามผลงานของน้องกันได้นะสำหรับน้องน้ำตาลพิจักรรัคนาของเราเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองอ่านั้นจะจับตามองมากเลยทางช่องสามว่าฉันนี่นะอ่าแต่ว่าวันนี้เวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ บี วัน ค่ะ
เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะแล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนค่ะที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
แล้วก็เช่นเคยนะคะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งช่องทางค่ะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ